อัปเดตแล้วอัปเดตแล้ว ตอนหนึ่งบนถนน กลุ่มของชูหยวนมาถึงจัตุรัส เห็นเพียงบอดี้การ์ดชุดดำแปดคนล้อมเป็นวงใหญ่ ภายในวงมีชูหู และพวกอันธพาลกว่า ยี่สิบ คน เจ็บจนกลิ้งไปมาบนพื้น ชูหูยังตะโกนด่าทอว่าพวกไอ้สารเลว พวกแกตายแน่ รู้ไหมว่าพี่เขยฉันเป็นใคร พวกแกกล้าตีฉันได้ยังไง ชูหยวนและคนอื่นๆเดินเข้ามาใกล้ บอดี้การ์ดทั้งแปดคนก็มีบาดแผลเช่นกัน แม้ว่าพวกเขาจะเป็นทหารพิเศษมาก่อน แต่ก็ต้านทานพวกอันธพาลที่ไม่เล่นตามกติกาไม่ได้ โรยพริกป่น ขโมยลูกพีชใช้กลโกงทุกอย่างตั้งแต่การลอบโจมตี บอดี้การ์ดต้องใช้ความพยายามอย่างมาก กว่าจะจัดการพวกนั้นได้ทั้งหมด ยังมีบางคนที่กลัวหนีไปในความวุ่นวาย ชูหยวนมองชูหูด้วยสายตาเย็นชาทำให้ขาทั้งสองข้างของเขาหักคุกเข่าลงบนพื้นแล้วพูด บอดี้การ์ดสี่คนเดินตรงไปหาชูหูทันที สายตาเต็มไปด้วยความดุร้าย ชูหูตื่นตระหนกพวกแกจะทำอะไร อย่าเข้ามานะ พี่เขยของฉันคือหนึ่งในแปดยอดฝีมือของนักร้องหน้าใหม่ ปู่ของฉันเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านชู พ่อของฉันเป็นหัวหน้าสถานี ลองแตะตัวฉันดูสิ บอดี้การ์ดไม่สนใจจับตัวชูหูไว้สองคน อีกสองคนเตะขาทั้งสองข้างของเขาจนหัก เสียงร้องโหยหวนดังก้องไปทั่วจัตุรัสทำให้ชูซินเยี่ยนและถังเซียวเซียวกลัวจนหลับตา พวกอันธพาลที่เหลืออีกสิบกว่าคนยังแข็งแกร่ง กลัวจนตัวสั่น รีบคุกเข่าลงขอร้องอภัย ชูหยวนพูดกับมู่ตัวว่ามู่ตัว อีกสองวันจะเป็นวันมงคล และเป็นวันที่ดีที่พ่อแม่ของฉันจะได้ฝังอย่างสงบ รบกวนเธอช่วยจัดการให้อีกอย่างช่วยจัดที่พักให้เราด้วย สองวันนี้ฉันจะอยู่ที่นี่ หมู่บ้านฉูแห่งนี้เต็มไปด้วยความสมม ถึงเวลาที่จะต้องชำระล้างให้สะอาด มู่ตัวพยักหน้าตกลงคุณฉูฉันจัดรถบ้านหลายคันให้คุณพักผ่อนแล้ว ที่นี่ไม่มีโรงแรม ต้องรบกวนให้คุณอยู่รถบ้านไปก่อน รถบ้านน่าจะมาถึงจัตุรัสเร็วๆนี้การใช้น้ำและไฟฟ้าก็สะดวก ชูหยวนพยักหน้าด้วยความพอใจ อืม ค่อนข้างดี ขอบคุณที่เหนื่อย ชูหยวนพาน้องสาวและกู่เฟยเฟย ทั้งเซียวเซียวเดินเล่นในหมู่บ้าน สุดท้ายหยุดอยู่หน้าบ้านเก่าที่ทรุดโทรม ชูหยวนมองบ้านที่ดูเหมือนจะพังทลาย น้ำตาคลอในดวงตา ซินเยี่ยน ที่นี่คือบ้านที่ฉันเกิดก่อนอายุสิบปี ฉันอาศัยอยู่ที่นี่ตลอด ทุกวันหลังเลิกเรียนแม่จะรอฉันที่หน้าประตู แล้วพาฉันเข้าไปในบ้าน ได้กินข้าวร้อนๆสักจาน ชูซินเยี่ยนตาแดงพี่ชาย ฉันก็คิดถึงพ่อกับแม่มาก ชูหยวนดึงแม่กุญแจสนิมเกรอะออกแรงเบาๆ แม่กุญแจขาดสะบั้นผลักประตูไม้หนักออก กลิ่นอับชื้นโชยมา ชูหยวนเดินไปที่ผนังที่เต็มไปด้วยฝุ่น โบกมือขวา ฝุ่นหายไป รูปถ่ายบนผนังปรากฏชัดเจน ชูซินเยี่ยนร้องด้วยความดีใจว้าว พี่ชายนี่คือรูปครอบครัว เยี่ยมมาก ในที่สุดฉันก็ได้เห็นรูปครอบครัวของเราอีกครั้ง เธอชี้ไปที่เด็กในรูปพี่ชาย นี่คือพี่ใช่ไหม ที่แท้ตอนเด็กๆพี่หน้าตาแบบนี้นี่เอง ฮ่าฮ่าฮ่ากูเฟยเฟยและถังเซียวเซียวก็จ้องมองรูป ยังไม่วายเปรียบเทียบกับชูหยวนในปัจจุบัน กูเฟยเฟยยิ้มและพูดว่าชูหยวน รู้สึกว่าตอนนี้พี่หล่อกว่า ชูหยวนไม่สนใจ พูดกับชูซินเยี่ยนว่าถ้าชอบรูปเหล่านี้ก็เอาไปทั้งหมดเลย ทิ้งไว้ที่นี่ก็ไม่มีประโยชน์ ถึงเวลาจะปรับปรุงใหม่แล้วปกป้องให้ดี หลังจากออกจากบ้านเก่า ชูหยวนยื่นมือขวา โบกมือไปในอากาศต่อหน้าบ้านที่พังยับเยิน เสียงดังโครม บ้านทั้งหลังพังทลายลงมา ชูซินเยี่ยนถามด้วยความตกใจพี่ชาย บ้านพังลงมาได้ยังไง ถ้าเราอยากกลับมาจะทำยังไง ซินเยี่ยนบ้านนี้ถึงเวลาต้องพังแล้วฉันไม่ต้องการให้ใครเข้าไปในนั้นอีกให้ภาพของมันคงอยู่ในความทรงจำของเราแบบนี้ตลอดไปเสียงบ้านถล่มดึงดูดความสนใจของชาวบ้านหลายคนออกจากบ้านมาพูดคุยกันผู้หญิงคนหนึ่งบ่นว่าโอ้ยบ้านดีๆทำไมถึงพังลงมาได้ฉันยังว่าจะเอาไว้เก็บของช่างน่ารำคาญอีกคนพูดว่าพังก็ดียังไงครอบครัวนั้นก็ตายกันหมดแล้วปีหน้าจะได้สร้างโรงรถให้ฉันพอถึงเวลาลูกชายฉันกลับมาก็ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถฮ่าฮ่าฮ่าพูดจบทันใดนั้นเสียงตบดังขึ้นหน้าถูกตบล้มลงฟันหลุดออกมาหลายซี่เธอหน้าตาตื่นกุมหน้าแสบร้อนใครตบฉันใครตบฉันชาวบ้านรอบๆก็งงไม่รู้เราไม่เห็นอะไรเลยชูหยวนพาสามสาวไปที่หน้าศาลเจ้าฉูมองศาลเจ้าที่ดูยิ่งใหญ่เขาก้าวเข้าไปข้างในยิ้มและพูดกับชูซินเยี่ยนว่าซินเยี่ยนเธอยังไม่เคยเจอปู่ใช่ไหมตอนเด็กๆปู่รักฉันมากที่สุดและเพราะปู่เสียชีวิตตระกูลฉูถึงได้แตกแยกจนถึงตอนนี้สายของเราถูกบีบให้เข้าไปในศาลเจ้าไม่ได้ชูหยวนและชูซินเยี่ยนกำลังจะจุดธูปให้ปู่ทันใดนั้นชายชราที่สวมชุดจงซานสีดำเดินถือไม้เท้าเข้ามาช้าๆเขามองชูหยวนและคนอื่นๆด้วยความสงสัยถามว่าพวกคุณเป็นใครชูซินเยี่ยนหันไปเห็นชายชรากลัวจนซ่อนตัวอยู่ข้างหลังชูหยวนชูหยวนก็จำชายคนนี้ได้ชูโพจุนน้องชายแท้ๆของปู่เขาตอนเด็กๆเรียกเขาว่าลุงสองแต่ลุงสองคนนี้จากไม่เคยให้สีหน้าดีๆกับครอบครัวของพวกเขาเลยชูโพจุนเห็นชูหยวนแล้วสายตาจากความสงสัยกลายเป็นดุร้ายข้าคิดว่าเป็นใครที่แท้ก็เป็นเจ้าเด็กสารเลวสองคนนี้รีบไสหัวออกไปซะศาลเจ้าตระกูลชูเป็นที่ที่พวกเจ้าเข้าได้หรือยังกลัวว่าตระกูลชูจะเสียหน้าไม่พองั้นหรือชูหยวนมองเขาด้วยสายตาเย็นชาพูดกับชูซินเยี่ยนว่าซินเยี่ยนอย่าสนใจเขาเราจุดธูปให้ปู่ต่อชูโพจุนเห็นทั้งสองไม่สนใจเขาโกรธจนตีไม้เท้าลงพื้นอย่างแรงพวกเจ้าไม่คู่ควรจุดธูปให้บรรพบุรุษตระกูลชูไสหัวออกไปซะตอนนั้นถังเซียวเซียวทนไม่ไหวพูดขึ้นว่าคุณตาคุณนี่มันเกินไปแล้วเขาจะจุดธูปให้ปู่ของเขาคุณยังจะมาจัดการพูดเหมือนคุณจะไม่ตายยังไงอย่างนั้นถ้าลูกหลานคุณจุดธูปให้คุณแล้วมีคนมาขัดขวางคงกระโดดออกมาจากหลุมตีคนแน่ชูโพจุนโกรธจัดเจ้าพูดอะไรเจ้าสาวน้อยนี่กล้าสาปแช่งข้าตายสมแล้วที่เป็นลูกของชูหยางเซิงเพื่อนที่คบก็ไม่ใช่ของดีข้าจะโทรหาลูกชายของข้าเดี๋ยวนี้วันนี้ข้าจะขับพวกเจ้าให้พ้นจากตระกูลชูต่อไปห้ามใช้แซ่ชูชูหยวนได้ยินดังนั้นก็หัวเราะลั่นไอ้แก่โทรศัพท์จะโทรก็โทรไปอ้อบอกด้วยว่าหลานชายเจ้าชื่อชูหูใช่ไหมตอนนี้เขาอยู่ที่จัตุรัสในหมู่บ้านถ้าเจ้าไม่รีบไปเกรงว่าจะไม่ได้เจอเขาแล้วชูโพจุนได้ยินดังนั้นหัวใจเต้นแรงเจ้าทำอะไรกับหูเอ๋อของข้าเขารีบตีไม้เท้าเดินก้าวใหญ่ไปที่จัตุรัสพร้อมกับหยิบโทรศัพท์โทรเรียกคนหลังจากโทรหาสมาชิกครอบครัวทุกคนชูโพจุนก็มาถึงจัตุรัสได้ยินเสียงร้องโหยหวนของชูหูจากไกลๆปู่ช่วยผมด้วยช่วยชีวิตด้วยชูโพจุนอยากเข้าใกล้ชูหูแต่ถูกบอดี้การ์ดสองคนขวางไว้คุณชูมีคำสั่งถ้าไม่มีคำสั่งจากเขาใครก็ห้ามเข้าใกล้ชูโพจุนโกรธจัดไอ้สารเลวไอ้สารเลวนี่กล้าทำร้ายหูเอ๋อของข้าข้าจะให้มันตายไม่ดีเขายกไม้เท้าตีไปที่บอดี้การ์ดคนหนึ่งแต่ถูกอีกฝ่ายยึดไปอย่างง่ายดายบอดี้การ์ดพูดอย่างเย็นชารีบไสหัวไปถ้ายังกล้าทำอะไรอย่าโทษที่เราไม่เคารพผู้ใหญ่ชูโพจุนโกรธจนกัดฟันกรอดเกือบยืนไม่อยู่ชูหูร้องไห้ตะโกนว่า ปู่รีบโทรหาพี่เขยผมถ้าพี่เขยมาถึงชูหยวนมันจะกระโดดโลดเต้นไม่ได้อีกชูโพจุนรีบหยิบโทรศัพท์โทรหาพี่สาวของชูหูชูยุ่นเอ๋อลูกเอ๋ยรีบกลับมาช่วยน้องชายและปู่หน่อยเขามารังแกถึงหน้าประตูบ้านเราแล้วขาน้องชายเจ้าถูกตีจนขาหักแล้วชูยุ่นเอ๋อได้รับโทรศัพท์ก็ตกใจรีบปลุกสามีที่ยังนอนอยู่พี่ฉีที่บ้านมีเรื่องแล้วหลังจากโทรศัพท์ชูโพจุนข่มขู่บอดี้การ์ดอย่างดุร้ายพวกเจ้าปล่อยหูเอ๋อของข้าดีกว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวข้าจะทำให้พวกเจ้าแย่กว่ามันร้อยเท่าตอนนั้นชูหยวนและชูซิงเยี่ยนจุดธูปให้ปู่เสร็จก็มาปรากฏตัวที่จัตุรัสรอบนอกจัตุรัสมีชาวบ้านหมู่บ้านชูล้อมเต็มไปหมดทุกคนต่างมีจุดมุ่งหมายของตัวเองบางคนไม่ชอบที่ครอบครัวชูโพจุนครอบงำแต่ส่วนใหญ่แค่มามุงดูความสนุกบอดี้การ์ดเห็นชูหยวนทักทายอย่างนอบน้อมคุณชูชูโพจุนหันไปเห็นชูหยวนตาค้างนี่เจ้าเป็นคนทำจริงๆชูหยวนเจ้าสัตว์ร้ายกล้าลงมือกับหูเอ๋อของข้าอย่างโหดร้ายข้าจะให้เจ้าไม่ตายดีชูหยวนยิ้มเยาะไอ้แก่นี่มันอะไรกันเรื่องดีๆยังรออยู่ข้างหน้าชูโพจุนกัดฟันพูดชูหยวนเจ้าต้องการอะไรกันแน่พูดมาเลยขอให้ข้าพาหูเอ๋อไปหาหมอก่อนได้หรือไม่ชูหยวนพูดอย่างเย็นชาฉันต้องการอะไรแน่นอนว่ากลับสู่รากเหง้าบรรพบุรุษให้ป้ายวิญญาณของพ่อแม่ฉันเข้าศาลเจ้าตระกูลชูชูโพจุนปฏิเสธทันทีเป็นไปไม่ได้ตอนที่ปู่เจ้าเสียชีวิตถ้าไม่ใช่เพราะข้ากับเขาเป็นพี่น้องแม้แต่ปู่เจ้าก็อย่าหวังจะเข้าศาลเจ้าตระกูลชูยิ่งไม่ต้องพูดถึงพ่อเจ้าชูหยางเซิงที่ไม่เคยทำอะไรดีแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่รู้ที่มาให้กำเนิดเจ้าไอ้ลูกนอกคอกถ้าไม่ใช่เพราะปู่เจ้าเคยปกป้องเขาเขาคงถูกขับออกจากตระกูลชูไปนานแล้วชูหยวนมองชูโพจุนด้วยสายตาเย็นชาพูดจบแล้วในเมื่อเจ้าอยากเล่นฉันก็จะเล่นกับเจ้าให้เต็มที่ฉันจะให้ทั้งหมู่บ้านชูรู้สายของฉันชูหยวนคือสายหลักของตระกูลชูเขารู้ดีในใจตำแหน่งผู้นำตระกูลของชูโพจุนพูดตรงๆก็คือขโมยมาจากมือของพ่อเขาชูหยางเซิงชูหยวนมองชูโพจุนด้วยสายตาเย็นชาอีกครั้งหันไปสั่งบอดี้การ์ดว่าจับตาดูพวกเขาห้ามใครเข้าใกล้บอดี้การ์ดพยักหน้านอบน้อมตกลงคุณชูวางใจได้ชูหยวนพาชูซิงเยี่ยนและถังเซียวเซียวเดินไปที่รถชูโพจุนตะโกนตามหลังชูหยวนอย่าไปให้หูเอ๋อของข้าไปหาหมอชูหยวนไม่สนใจเดินขึ้นรถบ้านไปในรถบ้านชูซิงเยี่ยนตื่นเต้นวิ่งไปมารถบ้านใหญ่จังพี่ฉันชอบคันนี้เธออดใจไม่ไหวรีบเข้าไปในรถความหรูหราทำให้คนทึ่งถังเซียวเซียวที่ยืนอยู่นอกรถพูดอย่างระวังฉันไม่ฉันต้องคอยจับตาดูบางคนรถบ้านนี่มันลับตาใครจะรู้ว่าจะมีคนคิดไม่ดีซ้ายทีขวาทีเข้าไปในรถบ้านของพี่ชูหยวนชูหยวนและกูเฟยเฟยได้ยินก็รู้สึกกระอักกระอ่วนกูเฟยเฟยยิ้มอย่างจนใจยายนี่เกือบชี้หน้าฉันบอกตรงๆว่ากลัวฉันจะแอบเข้าไปในรถบ้านของชูหยวนล้อเล่นฉันเป็นคนแบบนั้นหรือพูดจบเธอเดินไปที่รถบ้านคันสุดท้ายแล้วเข้าไปชูหยวนก็ขึ้นรถบ้านบังเอิญรถบ้านของชูซิงเยี่ยนและถังเซียวเซียวอยู่ตรงกลางถังเซียวเซียวถึงวางใจขึ้นรถและไปเดินดูรอบๆในรถบ้านกับชูซิงเยี่ยนพวกเธอพบว่าตู้เย็นเต็มไปด้วยขนมและผลไม้และเครื่องดื่มหลากหลายดีใจกันยกใหญ่กูเฟยเฟยกลับถึงรถบ้านหยิบโทรศัพท์ทันทีโทรไปที่สถานีตำรวจเมืองเทียนไหขอให้ส่งคนมาเธอรู้สึกว่าต่อจากนี้จะต้องเกิดเรื่องที่คาดไม่ถึงมีตำรวจอยู่จะได้ข่มขวัญพวกตัวเล็กตัวน้อยที่สำคัญเธอไม่อยากให้ชูหยวนฆ่าคนมั่วในเวลาเดียวกันตระกูลหวังในเมืองเทียนไหกำลังยุ่งวุ่นวายหวังเต๋อจัดเตรียมการด้วยตัวเองเชิญนักบวชจากวัดเต๋าที่ดีที่สุดในจีนเตรียมทำพิธีให้การย้ายหลุมศพของพ่อแม่ชูหยวนหวังเต๋อบ่นกับตัวเองว่าพ่อแม่ของข้าข้ายังไม่เคยใส่ใจขนาดนี้อีกด้านไปเวยลงทะเบียนตรงฟางแคปิตอลสำเร็จผู้รับผิดชอบคือชูหยวนเธอมาถึงตึกที่สูงที่สุดในเมืองเทียนไห มองย่านการค้าที่หรูหราที่สุดในจีนหัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นเธอสาบานในใจเมื่อป้ายตรงฟางแคปิตอลถูกแขวนขึ้นจะเป็นวันที่ไปเวยมีชื่อเสียงในจีนหนึ่งชั่วโมงต่อมาในหมู่บ้านชูเสียงเครื่องยนต์รถดังมาชูหยวนลืมตามุมปากยกยิ้มมาแล้วหรือเมื่อปีนั้นพวกเจ้ารังแกพ่อแม่ข้าอย่างไงวันนี้ข้าจะจัดการพวกเจ้าแบบนั้นในเมื่อพวกเจ้าไม่เห็นแก่ความเป็นญาติก็อย่าโทษที่ข้าไม่ยุติธรรมชูหูเห็นรถของพ่อแม่ร้องไห้โฮทันทีพ่อแม่โอ้ยช่วยผมเร็วมาถึงก่อนคือพ่อแม่ของชูหูชูเทียนปังและหยางหยูลานพร้อมด้วยกลุ่มคนที่ชูเทียนปังพามาหยางหยูลานคอยเร่งตลอดทางให้คนขับรถขับเร็วขึ้นเพราะสงสารลูกชายสุดที่รักคนเดียวของเธอหลังจากทั้งสองลงจากรถเห็นรถหรูและรถบ้านจอดอยู่ที่หมู่บ้านชูรู้สึกว่าบรรยากาศวันนี้ไม่ปกติแต่ชูเทียนปังไม่สนใจเลยกล่าวอย่างเย็นชาด้วยความโกรธว่าไม่ว่าใครก็ตามที่กล้าทำร้ายลูกชายของชูเทียนปังก็เท่ากับหาความตายพวกเขาวิ่งไปหาชูหูแต่ถูกบอดี้การ์ดขวางไว้หยุดใครก็ตามห้ามเข้าใกล้มิฉะนั้นอย่าโทษที่เราไม่เกรงใจชูเทียนปังตะโกนด้วยความโกรธว่ากล้ามากพวกแกเป็นคนของตระกูลไหนรู้หรือไม่ว่าฉันเป็นใครพวกแกไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกแล้วหรือบอดี้การ์ดไม่สะทกสถานไม่ได้ใส่ใจเขาเลยชูเทียนปังโกรธจนกัดฟันกรอดว่าไอ้สารเลวยังไม่มีใครกล้าละเลยฉันเช่นนี้มาลากหมาเหล่านี้ไปด้านข้างถ้าตายก็ให้ฉันรับผิดชอบชูเทียนปังพาอันธพาลกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาตะโกนอย่างดุดันว่าฉันคุ้มครองพวกแกพี่น้องบุกอันธพาลกว่าสิบคนคว้าอาวุธหัวหน้ากลุ่มที่มีร่างกายกำยำมีปืนพกที่เอวเห็นได้ชัดว่าเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีกลุ่มนี้ปกติอาศัยอำนาจของชูเทียนปังครองอำนาจในพื้นที่นี้วันนี้ยิ่งโอหังสุดขีดบอดี้การ์ดของตระกูลมู่เห็นกลุ่มอันธพาลที่ดูดุดันแต่ไม่ใส่ใจเลยเรื่องฝีมือพวกเขาคนเดียวจัดการสองสามคนได้สบายเรื่องอาวุธทุกคนพกปืนเรื่องเบื้องหลังบอดี้การ์ดตระกูลมู่หัวเราะพี่น้องจัดการพวกมันให้ดีอย่าให้คุณชูดูถูกพี่น้องเราบอดี้การ์ดดึงกระบองออกจากเอวยืนเรียงแถวมองอันธพาลอย่างเย็นชาอันธพาลอาศัยจำนวนคนมากบุกเข้ามาก่อนทั้งสองฝ่ายปะทะกันทันทีท่ามกลางความโกลาหลครอบครัวชูเทียนปังวิ่งไปหาชูหูถามด้วยความเจ็บปวดว่าลูกหูของฉันเจ้าต้องทนทุกข์ชูหูร้องไห้ตะโกนว่าพ่อแม่พวกมันหักขาผมเจ็บมากช่วยแก้แค้นให้ผมหยางหยูลานกัดฟันว่าหูเอ๋อไม่ต้องห่วงแม่จะทำให้พวกมันต้องตายอย่างน่าสมเพชชูเทียนปังบอกหยางหยูลานฉันโทรหาลูกเขยแล้วเขาน่าจะมาถึงเร็วๆนี้คนกลุ่มนี้ชูหยวนพามาเขากลับมาเพื่อสร้างปัญหาให้เราหยางหยูลานตกตะลึงชูหยวนลูกชายที่ไร้ค่าเขาไม่ตายไปเมื่อแปดปีก่อนแล้วหรือชูเทียนปังส่ายหัวฉันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขากลับมาอย่างกระทันหันยังบอกว่าจะให้ป้ายวิญญาณพ่อแม่เขาตั้งในศาลตระกูลชูช่างน่าขบขันการต่อสู้จบลงอย่างรวดเร็วคนที่นอนอยู่บนพื้นคืออันธพาลที่ชูเทียนปังพามาหัวหน้ากลุ่มถูกบอดี้การ์ดใช้ปืนจ่อที่ศีรษะกลัวจนตัวสั่นพี่ใหญ่ทุกท่านมีอะไรพูดกันดีๆอย่ายิงเราไปเดี๋ยวนี้บอดี้การ์ดพูดอย่างเย็นชาว่าพาคนของแกไสหัวไปถ้าให้เราเห็นแกอีกถ้าไม่ยิงแกฉันจะเปลี่ยนนามสกุลตามแกชายร่างกำยำพยักหน้าทันทีพาลูกน้องหนีไปอย่างทุลักทุเลชูเทียนปังโกรตะโกนว่ากลับมาใครอนุญาตให้พวกแกไปเชื่อหรือไม่ว่าฉันจะทำให้พวกแกอยู่ที่เมืองเทียนไหไม่ได้ไม่สามารถผสมได้แกเองก็เอาตัวไม่รอดแล้วยังข่มขู่ฉันแกมีชีวิตอยู่ก่อนค่อยพูดชูเทียนปังโกรธจนกัดฟันแต่ทำอะไรไม่ได้ชูหูร้องอย่างอ่อนแรงว่าพอพาผมไปเร็วผมเจ็บมากชูเทียนปังรีบอุ้มชูหูเตรียมพาเขาไปโรงพยาบาลแต่บอดี้การ์ดสองคนขวางไว้หยุดวางเขาลง ถ้าไม่มีคำสั่งจากคุณชูใครก็ห้ามเข้าใกล้บอดี้การ์ดฉกชูหูจากมือชูเทียนปังขว้างลงพื้นเหมือนทิ้งขยะชูหูร้องด้วยความเจ็บปวดยางยูลานโกรธจนขู่ฟ่อบุกขึ้นไปแม่จะสู้กับพวกแกบอดี้การ์ดไม่ยั้งมือตบเธอล้มลงพื้นชูเทียนปังดึงหยางยูลานไว้พูดเบาๆว่าอย่าทำอะไรบุ่มบามรอลูกเขยมาก่อนค่อยว่ากันเขาหยิบโทรศัพท์โทรหาผู้กำกับลู่ของสถานีตำรวจเมืองเทียนไหฉันชูเทียนปัง ตอนนี้ที่หมู่บ้านชูมีคนทำร้ายกันยังพกปืนรีบส่งคนมาหลังจากผู้กำกับลู่ฟังถอนหายใจเรื่องของชูหยวนเราไม่ควรยุ่งชูเทียนปังไม่ยอมตะโกนไปที่รถบ้านว่าชูหยวนแกออกมาเดี๋ยวนี้ไม่ว่าไงฉันก็เป็นลุงของแกแกกล้าทำร้ายลูกชายฉันแบบนี้ได้ยังไงชูหยวนนั่งอยู่ในรถบ้านมองเหตุการณ์ด้านนอกอย่างเย็นชาเขารู้ดีในใจเมื่อตอนนั้นคนเหล่านี้ทำอะไรกับครอบครัวเขาวันนี้เขาจะทำให้คนทั้งหลายรู้สึกถึงความสิ้นหวังเช่นเดียวกันโดยเฉพาะเมื่อนึกถึงน้องสาวที่ตอนนั้นอายุแค่สิบเอ็ด สิบสองสูญเสียที่พึ่งของพ่อแม่มาถึงหมู่บ้านชูแต่ถูกครอบครัวของชูโพดวินดูถูกถึงขั้นถูกไล่ออกไปร่างของพ่อแม่ยังไม่ได้ฝังหมัดของชูหยวนกำแน่นสายตาเผยความดุดันชูหยวนเปิดหน้าต่างเรียกบอดี้การ์ดคนหนึ่งพูดอย่างเย็นชาว่าให้พวกเขารอห้ามเข้าใกล้ชูหูฉันจะให้พวกเขาดูลูกชายของพวกเขาตายด้วยความเจ็บปวดบอดี้การ์ดได้ยินแล้วรู้สึกหนาวสันหลังคิดในใจว่าความแค้นนี้ใหญ่แค่ไหนแต่เขาก็ทำตามคำสั่งของชูหยวนเดินไปหาครอบครัวชูเทียนปังพูดอย่างเย็นชาว่าคุณชูบอกว่าให้รอ ห้ามเข้าใกล้เขาห้ามให้อาหารหรือน้ำล้อเล่นอะไร ถ้าลูกชายฉันเป็นแบบนี้ต่อไปจะตายชูหยวนแกอยากฆ่าคนหรือชูเทียนปังตะโกนด้วยความโกรธยางยูลานเกือบเสียสติร้องให้ตะโกนว่าชูเทียนปังรีบหาทางช่วยหูเอ๋อแกเป็นผู้ชายหรือเปล่าจะยอมดูเขาตายต่อหน้าเราหรือขณะนั้นเสียงเครื่องยนต์รถดังมาจากด้านหลังรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีดำกว่าสิบคันขับมาเป็นแถวออร่าดูดุดัน มาแล้วมาแล้วอวินเอ๋อกลับมาแล้วยางยูลานตื่นเต้นวิ่งไปที่รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ชุยวินรีบลงจากรถใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวลชี้ให้ลงจากรถตามมามองรอบๆอย่างหยิ่งโสอวินช่วยน้องชายของเจ้าเขาใกล้ตายแล้วยางยูลานร้องให้ตะโกนแม่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ใครกล้าทำร้ายน้องชายฉันชุยวินถามเป็นชูหยวนเขาสั่งให้คนหักขาน้องชายเจ้าและไม่ยอมให้เราเอาเขาไปหาหมอดูหน้าฉันสิพวกมันตีมายางยูลานชี้หน้าตัวเองพูดด้วยความโกรธชี้ไทยิ้มเยาะไม่ต้องห่วงมอบให้ฉันใครกล้าตีคนของชี้ไทก็เท่ากับหาความตายพี่น้องคว้าอาวุธไปจัดการพวกมันจากรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สิบกว่าคันชายชุดดำ สี่สิบห้าสิบ คนลงมาทุกคนถือปืนกล ออร่าดูดันแม่แน่ใจหรือว่าเป็นชูหยวนทำไมเขาทำตอนเด็กๆฉันยังเคยแอบให้ขนมเขาเลยชุยวินพูดอย่างสงสัยไอ้หมาป่าเนรคุณสามีขอให้จัดการมันให้หนักชุยวินโกรธจัดชี้ให้พูดอย่างมั่นใจที่รักไม่ต้องห่วงตอนนี้ที่เมืองเทียนไห่ยังไม่มีใครที่ฉีไทไม่กล้าจัดการยกเว้นพี่ใหญ่ของฉันพี่น้องไปชายชุดดำหลายสิบคนถืออาวุธหนักค่อยๆรุกเข้าบอดี้การ์ดของตระกูลมู่รู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลถ้าอีกฝ่ายยิง พวกเขาคงพินาศทั้งหมดขณะนั้น เสียงปิดประตูดังหนักหน่วง ทุกคนมองตามเสียง เห็นชูหยวนเดินมาด้วยท่าทีสงบ คนที่ควรมาถึงเกือบครบแล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องนั่งดูความสนุกในรถอีก ชูหยวนพูดอย่างเรียบเรียบชูซินเยี่ยนสามคนตามหลังมา เฟยเฟยก็ลงจากรถ เขาไม่สามารถปล่อยให้คนเหล่านี้ถือปืนฆ่าคนต่อหน้าต่อตา คุณชูผู้คนของตระกูลมู่ เห็นชูหยวนแล้วโค้งคำนับด้วยความเคารพ รู้สึกขอบคุณในใจ ถ้าไม่ใช่เพราะชูหยวนปรากฏตัว ตอนนี้พวกเขาคงปะทะกับอีกฝ่ายแล้ว แกคือชูหยวน ในที่สุดแกก็โผล่มาทำไมถึงตีน้องชายฉันจนเป็นแบบนี้ แกหาความตายหรือ ฉีไทมองชูหยวนอย่างเย็นชา อย่าพูดมาก รีบพาหูเอ๋อไปโรงพยาบาล ยางหยูลานตะโกนด้วยความร้อนใจ พี่สาวช่วยผม ผมเจ็บมาก ชูหูร้องอย่างอ่อนแรง ฉีไทมองชูหยวนด้วยสายตาเย็นชา รู้สึกว่ารู้จักชื่อนี้ เขาพูดอย่างเย็นชาว่าพวกแกไปช่วยคนก่อน ใครกล้าขวาง ปืนกลของฉันไม่เลือกหน้า ยางหยูลานและชุยวินรีบวิ่งไปหาชูหู ชูเทียนปังก็เดินมา อุ้มชูหูเตรียมพาเขาไปหาหมอ ใครกล้าขยับวางเขาลง ชูหยวนพูดอย่างเย็นชาบอดี้การ์ดของตระกูลมู่เดินขึ้นมา ทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากัน พร้อมปะทะได้ทุกเมื่อ ชูหยวนมองด้วยสายตาเย็นชา คิดในใจว่าถ้าอีกฝ่ายยิง ฉันจะส่งพวกมันไปพบยมบาลทันที หยุดพวกแกยังมีกฎหมายอยู่ในสายตาหรือไม่ ไม่เห็นสถานีตำรวจเมืองเทียนไห่ในสายตาเลย ชี้ไท ใครให้ความกล้าแกพาคนมากมายถือปืนมาสู้ อยากติดคุกหรืออยากตาย กูเฟยเฟยตะโกนด้วยความโกรธ ชี้ไทยิ้มเยาะนี่ไม่ใช่หัวหน้าทีมสืบสวนของเราหรือ หัวหน้ากูวันนี้มาพักผ่อนที่นี่คนเดียวหรือ ชี้ไทสั่งให้คนของแกเก็บปืนและออกไปจากที่นี่ มิฉะนั้นผลที่ตามมาแกรับไม่ไหว กูเฟยเฟยพูดอย่างเย็นชา ไอ้บ้ากูเฟยเฟย ฉันให้หน้าแกแล้วใช่ไหม ในเมืองฉันยังให้หน้าแกสามส่วน วันนี้ที่นี่ฉันเป็นคนสั่ง ต่อให้ราชาแห่งสวรรค์มาก็ช่วยพวกมันไม่ได้ ชี้ไทพูดอย่างโอหัง กูเฟยเฟยโกรธจนกัดฟัน คิดในใจอยากให้ชูหยวนฆ่าไอ้สารเลวนี้ ได้ชี้ไทเดี๋ยวอย่ามาขอร้องฉัน กูเฟยเฟยพูดอย่างเย็นชา ขอร้องแกให้แกมาออกเตียงให้ฉัน หรือให้แกคลอดลูกให้ฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า ชี้ไทหัวเราะอย่างบ้าคลั่งพวกแกทำอะไร ปลดปืนจากมือพวกมัน ใครขยับยิงทันที แม่มันยังนอนไม่เต็มอิ่ม วันนี้ถ้าไม่จ่ายห้าสิบล้าน ให้ตายกันหมดชี้ไทตะโกน ใช่พี่ชี้ชายชุดดำขานรับพร้อมกัน ชูหยวนก้าวออกมายืนขวางหน้าทุกคน ถามอย่างเย็นชาว่าแกต้องการห้าสิบล้าน ชี้ไทยิ้มเยาะไอ้หนู แกมันบ้าดีเดือด ปืนมากมายจ่ออยู่แกไม่กลัว ชูหยวนยิ้มบางๆแน่นอนว่ากลัว แต่ฉันบอกว่าวันนี้ชูหูใครก็แตะต้องไม่ได้ ฉันยืนอยู่ตรงนี้ ถ้ามีความสามารถก็ยิง หรือโทรหาอูหยางเจียง ถามเขาว่าเขากล้าขอเงินฉันห้าสิบล้านหรือไม่ อูหยางเจียงไม่ใช่พ่อของพี่ใหญ่อูซิงหรือ ชี้ไทได้ยิน รู้สึกถึงลางร้ายในใจทันที สามีคุณทำอะไร พวกมันแค่ไม่กี่คน รีบควบคุมพวกมัน น้องชายฉันทนไม่ไหวแล้ว ชุยวินร้องให้ตะโกน ชูหยวนไอ้สารเลว แกจำฉันได้หรือไม่ ตอนเด็กๆ ฉันดูแลแกดีขนาดนั้น ตอนนี้แกกลับพาคนมาตีน้องชายฉัน แกยังเป็นคนอยู่หรือ ชุยวินจ้องชูหยวนด้วยความโกรธ ชูหยวนหันมองชุยวิน คิดครู่หนึ่งแล้วพูดอย่างเย็นชาว่า ขอโทษ ฉันจะไม่ได้ว่าเคยรู้จักผู้หญิงที่น่าเกลียดขนาดนี้ แกพูดอะไรไอ้สารเลว กล้าบอกว่าฉันน่าเกลียด สามีรีบตีมันให้ตาย ชุยวินกรีดร้องหุบปากสาวเหม็น ตลอดวันครอบครัวแกมันเรื่องมาก ฉันยังต้องให้แกสอนฉันทำอะไรหรือ ชี้ไทด่าด้วยความรำคาญ ชี้ไทด่าลูกสาวของชูเทียนปังต่อหน้าเขา ชูเทียนปังโกรธมาก แต่ก็ต้องทน ตำแหน่งหัวหน้าของเขาก็มาจากฉีไท ถ้าไม่มีฉีไทครอบครัวเขาก็ไม่มีอะไร ฉีไทรู้สึกกังวลในใจ การเป็นคนมีหน้ามีตาในเมืองเทียนไห เขาไม่ใช่คนโง่ บอดี้การ์ดเหล่านี้แต่ละคนฝีมือไม่ธรรมดาปืนในมือดูเหมือนปืนทหารแม้แต่หัวหน้ากูก็อยู่ข้างพวกเขาเขาคิดถึงสิ่งที่ชูหยวนพูดถึงอูหยางเจียงรู้สึกว่าชื่อนี้คุ้นหูและเริ่มรู้สึกถึงอันตรายแต่สถานการณ์ตอนนี้เขาต้องดำเนินการต่อหัวหน้ากูมีชื่อเสียงว่าเป็นคนแข็งแกร่งลูกน้องหลายคนของเขาต้องพ่ายแพ้ในมือของเขาชี้ให้เดินไปด้านข้างหยิบโทรศัพท์โทรหาเจ้านายอูซินเขาต้องการดูว่าชูหยวนพูดจริงหรือแค่ขู่ถ้าเจ้านายไม่รู้จักชูหยวนเขาจะต้องถลกหนังชูหยวนให้ได้หนึ่งนาทีต่อมาชี้ไทตะลึงโทรศัพท์หล่นลงพื้นแตกกระจายเขาตัวสั่นไปทั้งตัวคุกเข่าลงต่อหน้าชูหยวนราวกับคนเสียสติสามีคุณทำอะไรชุยหวินตะลึงคุณชูกรุณาไว้ชีวิตไว้ชีวิตด้วยชี้ไทก้มกราบไม่หยุดหน้าผากแตกเลือดไหลครอบครัวชูเทียนปังมองตาค้างนี่ยังเป็นชี้ไทที่หญิงยโสคนนั้นอยู่อีกหรือพอแล้วคุกเข่าต่อไปชูหยวนพูดอย่างเย็นชาครับครับคุณชูฉันจะคุกเข่าเดิมทีชี้ไทโทรหาอูซินเมื่ออูซินได้ยินชื่อชูหยวนตกใจจนกระโดดจากเก้าอี้เตือนฉีไทว่าถ้ากล้าลบหลู่ชูหยวนจะทำให้เขาตายอย่างน่าสมเพชอูซินยังบอกอีกว่าตระกูลหลี่คือฝีมือของชูหยวนอูซินรีบรายงานพ่อของเขาอูหยางเจียงอูหยางเจียงตบหน้าอูซินแกอยากทำให้ฉันตายหรือไงทั้งตระกูลอูรีบขับรถไปหมู่บ้านชูอูซินรีบเรียกแปดยอดฝีมือของเขากลุ่มคนรีบรุดไปที่หมู่บ้านชูลูกเขยทำไมคุณต้องคุกเข่าให้เขาเขาเป็นแค่ไอ้ยากจนรีบจับเขาชูเทียนปังตะโกนหุบปากจากนี้ไปฉันไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลชูของพวกแกพวกแกอยากตายอย่าลากฉันไปด้วยชี้ไทโกรธจัดเก็บปืนคุกเข่าทั้งหมดถ้าคุณชูไม่พยักหน้าเราทุกคนต้องตายคนหลายสิบคนคุกเข่าต่อหน้าชูหยวนพร้อมกันชี้ไทเหงื่อท่วมตัวตัวสั่นเทาน้ำเสียงของอูซินทำให้เขาเข้าใจครั้งนี้ถ้าไม่ตายก็ต้องลอกคราบโทษพวกแกทั้งนั้นถ้าฉันตายพวกแกต้องตายตามชี้ไทตะโกนสามีคุณเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นกันแน่ชุยหวินร้องไห้ไสหัวไปอย่าเรียกฉันว่าสามีฉันไม่มีเมียที่ทำร้ายฉันแบบนี้ชี้ไทผลักเธอออกชูเทียนปังและชูโพเทียนขมวดคิ้วแน่นชูหูสลบไปหลายครั้งพอขอร้องช่วยหูด้วยชุยวินร้องขอชูหยวนมองเหตุการณ์นี้ด้วยสายตาเย็นชาหัวเราะเยาะในใจเขาเดินไปหาชูซินเยี่ยนไปกันเถอะน้องสาวเราไปที่รถพี่ชายจะปล่อยให้ชูหูตายจริงๆหรือมันโหดร้ายเกินไปชูซินเยี่ยนลังเลซินเยี่ยนอย่าลืมว่าตอนนั้นพวกเขาทำอะไรกับเราร่างของพ่อแม่ถูกทิ้งไว้ข้างนอกพวกเขาเคยคิดถึงความเป็นเครือญาติสักนิดหรือชูหยวนพูดอย่างเย็นชาใช่ซินเยี่ยนพวกมันเคยหยิ่งยโสแค่ไหนอย่าสงสารพวกมันคนข้างๆพยักหน้าเห็นด้วยฉันจะฟังพี่ชายชูซินเยี่ยนพยักหน้าชูหยวนขอร้องไว้ชีวิตหูเถอะถ้าไม่ส่งโรงพยาบาลเขาจะตายชูเทียนปังคุกเข่าขอร้องฉันถามแกตอนนั้นแกทำอะไรลงไปศาลตระกูลชูนี้พ่อแม่ฉันเข้าได้หรือไม่ชูหยวนยิ้มเยาะเอาน้ำสาดให้ชูหูตื่นฉากที่ยอดเยี่ยมแบบนี้เขาจะสลบได้ยังไงการทำวิดีโอต้องใช้เวลาถ้าพ่อบุญธรรมรอไม่ไหวไปดูเนื้อหาฉบับเต็มในเบราว์เซอร์ Google ก่อนได้